น่าจะเป็น EP สุดท้ายเนาะติดตามชมนะคะ ว่าจะไปไหนต่อจะออกเหนือออกกลางหรือลงใต้อีกนะคะเลือกกัน ใจหลายๆเด้
ครับผมครับ
อ ให้เดาว่าโอ้โหเจอใครเจอโดยบังเอิญมาก
ว่าจะเลี้ยงข้าว ก็ถ้ามีโอกาสยินดีอยากเจอใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้โอปอเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไทยนะคะ ซื้อตั๋ว 120,000 กีบเนาะไปถึงอุบลเลยทริปการเดินทางครั้งนี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายเนาะแต่ว่าก็จะให้ชมการเดินทางระหว่างกลับนะคะ ราคานี้รวมเรือจากดอนเดชไปนากระสังด้วยนะคะ
ไหนเด้อ
โดยบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอได้นี่ครับ เจอได้นี่
อีกที่พักหนึ่งที่โอปอแนะนำนะคะ บริการดี Paradise River View Resort ที่พักดีสะอาด
เอาน้ำพัดไปเด้อ
บริการดี
มีหยังไปกะส่งตามเมมิวมาหาเด้อ
ขอบใจหลายๆแล้วก็พอเจ็บขาพี่เขาเอายามาให้นวด <laughs> ขอบคุณหลายๆที่นี่น่ารัก
เข้าใจหลายเด้อครับ
พนักงานน่ารัก เจ้าของน่ารัก น่ารักหมดเลย หางดอนก็สวย
อันนี้วันนี้
แนะนำเหมือนกัน แล้วก็ดอนคอน ดอนคอนนี่เป็น อยู่นอนใกล้ชิดกับ ชาวบ้านเลย
ก็คือหัวนี่คือแบบจะในเมืองสุดละ
หัวจะฝรั่งหน่อย
ฝรั่งในเมืองสุด
ท้ายๆจะเป็น อยากอบอุ่นแบบชาวบ้าน
ปีกวิเวก
ไปท้ายๆปีกวิเวกไป
อยู่เงียบ
ดอนคอนก็ได้ เหตุผลที่โอปอกลับก่อนที่กำหนดเพราะว่าโอปอไปน้ำตกหลีผีเมื่อวานแล้วขาพลิกมันพลิกแบบอย่างนี้เลยอะจากเดินอย่างนี้ใช่ไหมมันพลิกอยู่อย่างนี้เลย แผนที่ว่าจะไปหาปลาหากุ้งสอนกุ้งกับพี่ๆเขาที่นัดไว้อะก็ไม่ได้ไปนะคะ ต้อง cancel ติดเอาไว้คราวหน้า
ๆหน้าเรากลับมา
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราทำกิจกรรมที่นี่หมดแล้ว มันจะไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกรอบหน้า ถ้ามาหน้าฝนจะได้หาปลาหาอะไรอีกแบบหนึ่งมาหน้านี้หน้าน้ำน้อยก็หาของอีกแบบหนึ่งอ่ะคนละฤดูจะหาของได้ต่างกันก็รอติดตามชมนะคะ ว่าจะไปไหนต่อแต่ว่ารับรองว่าสปป.ลาวแน่นอน แต่จะออกเหนือออกกลางหรือลงใต้อีก อันนี้ต้องรอติดตามชมนะคะ นะคะเลือกกัน เดี๋ยว ตอนนี้เราถึงนากระสังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถต่อแล้วก็ไปลงที่ปากเซเปลี่ยนอีกรถคันหนึ่งก็คือนั่งรถสองต่อเนาะตอนขามาใช่ไหมพอมาแบบท้องถิ่น ได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบ ชาวบ้านจริงๆอบอุ่นสนุกสนานมาก อันนี้โอปอลองนั่งแบบฝรั่งดูรอชมค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นไงนี่แหละข้างหน้านี่แหละ เข้าแถวเข้าแถว
โอเค
ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนขึ้นรถยังไม่ได้ถ่ายรถให้ดูเนาะเผื่อใครอยากดูเดี๋ยวเขาจะแวะพักรถเดี๋ยวจะให้ดูนอกรถว่ารถเป็นยังไงนะคะเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะมาเนาะตอนนี้เดี๋ยว ระหว่างทางก็จะให้ดูบรรยากาศระหว่างทางกันไปนะคะ รถก็เข้าไปพักในด้วย รถจอดแล้วนะคะ ให้เราลงเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวพอจะไปดูว่ามันมีอะไรกินบ้าง ไม่รู้ว่าตรงนี้ตรงไหนจะทำ ตรงนี้เอิ้นบ้านนี่ยังค่ะ โอ้ <laughs> พี่เขาจะแซ่บแต่
มันไม่สั่ง
ฟ้า ลูกอีหยังคะนี่ ลูกสำรอง
มัก
หมักจอง หมักจอง
อืม
กินไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นรถกัน
โอเคอ่ะกระแลม
เดี๋ยวเดินทางกันต่อจ้ะ
กระแลมจังน้อยนะ
ได้ไอติมมานี้ไม่เคยกินแบ็ค โฮจิชาอะไรสักอย่าง
เท่าไหร่50 5,000
5,000 โอเค
5,000
5,000
5,000 กีบ
อันนี้อันน้อยขายป่ะคะ
อันน้อยขายไหนยาย
กินบ่หมดแหม
ข้าวเหนียวดำบ่
5,000
5,000เหมือนกันบ่
แนวรำแนวรำ นี่จะเอาน้ำข่อยนี่
นี่เด้อ5,000 เด้อโอ้ขอบใจหลายๆโอ้
เออ เนี่ยละ 5,000 เนาะอ่ะ
หลาย
อันนี้ดำบ่นี่ข้าวเหนียวดำบ่นี่
จะแซ่บ อันนี้ดำป่ะค่ะ
แนวรำ
ข้าวเหนียวดำเฮ็ดเองป่ะค่ะ
เหนียวดำเนาะเออ
จ้า
โอ้ก็เก่งเนาะ <laughs> ไข่แข็งแรงค่ะ
70ไป
70ไป
70ปลายยังแข็งแรงเนาะยายเนาะ
โอ้
อีหยังแน่สันอีหยังแม่ได้ยังขายได้นี่
อืม
อีหยังแน่นี่
ส้ม
อ๋อสมอ๋อสมเข้าใจอะไร
ขอบใจหลายๆเด้อ
ครับผมครับเดี๋ยวสีแวะมาเยี่ยมมายามท่านอีกเด้อแม่เด้อ
มาเยี่ยม
ทางนี้มากินตรงนี้ก่อน
อร่อยอร่อยเดินทางกันต่อค่ะติดตามชมการเดินทางของโอปอนะคะ
From Pakse Bangkok, please stay in the bus, we go to center. Pakse Bangkok, please stay in the bus, we go to center. For Thakhek Ubon train bus.
ไม่ค่อยไป แม่น ใช่อะไร
เล่นหลาย ไปไหน
ข้างในอุบล
ย่างไปขายขนาดก็ได้หนอก
เป็น
อ่ะ อุ้มเอา
ใกล้ๆนี่ แล้วเราวันนี้มาแลกตั๋วขึ้น ต่อรถอีกคันหนึ่ง
ไปลงอุบล
ใช่ เปลี่ยนรถใหม่โอ้คันนี้ สวยเนาะ
ซ้ายก่อนหน้าซ้าย
อันนี้น่าจะเป็นหลักแปด
ขาไป
ที่ค่ะขับไปที่เราขึ้น
อืม
ดีใจมากให้เดาว่าโอ้โหเจอใครเจอโดยบังเอิญมาก
เมื่อกี้เยอะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
คิดว่าเขาต้องขึ้นมาคันนี้
เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวเจอ
น้องแป้ง น้องแป้ง
พี่แนวดีครับผม สวัสดีครับผม
ดีใจมากอะโชคดีมากถือว่าโชคดีว่าอยากรู้ไหมว่าพี่แอนไปไหนเดี๋ยวรอชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอพี่แอนกับน้องแป้งถ่ายรูป
ได้ครับ
ลงรถเลยนะเปลี่ยน
ตรงรถเนาะ ครับพี่
ว่าจะเลี้ยงข้าว
โอ้เดี๋ยวกำลังคุยกันมาว่า
พี่ ไม่เดี๋ยวลง
แต่
ไปกินข้าวด้วยกัน
รถเราไปเลย
โอเค
ถ้าพี่จะพาไปผมไปได้อะผมไปได้อยากไปเลย
ลงรถแล้วไปเลยเลยว่ายังไง
ก็ไม่รีบวะพี่ผมไม่ได้รีบไปไหนเลย
อันนี้โอเคได้
เพราะว่า
เพราะว่า
อันนี้เข้าด้วยกัน
โอเค
ดีเลยครับ
ดีกว่านะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดีเลย ให้พี่แม่ขึ้นก่อน
ใกล้ถึงบขส.อุบลราชธานีแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็อาจจะไปกินข้าวกับพี่แน่กับน้องแป้งนะคะคลิปโอปออาจจะไม่ได้ถ่ายยาวเนาะก็จะถ่ายเป็นสั้นๆให้ดูนะคะเพราะว่าถ้าอยากจะดูคลิปเต็มก็น่าจะไปดูช่องพี่แอนแน่นะคะเดี๋ยวเราใกล้ลงรถ เจอพี่แอนแน่กับน้องแป้งพอดีแปลว่าคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่สำคัญที่สุด <laughs> โอเคดีใจมาก
ไม่ได้ถ่ายอะไร จะถ่ายว่าไปเข้าลาวอีกรอบหนึ่งก็มาเจอโอเคถ่ายหน่อยก็ดีเพื่ออยากจะแนะนำกันไป
ฮะ ครับผม
นะ
โชคดีมากเนาะมาเจอพี่แอนแน่
เอาไปง่ายๆก็พอนะ
ฮะ
สไตล์ผมนี่ต้องแบบง่ายๆเอง
แล้วก็ง่ายเหมือนกันเห็นน้องแป้งชอบกินแบบกินเป็นเส้นใช่เห็นน้องแป้งชอบกินเส้น
ก็เลยไม่อ้วนใช่ไหม
สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะดีใจมากพูดไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวพี่อันแน่กับน้องแป้งเนาะเดี๋ยวก็ กินข้าวกันสักนิดหน่อยนะคะแล้วเมื่อกี้ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแยกกันให้พี่อันแน่ช่วยลากล้องช่องโอปอหน่อย
อ๋อ ได้ครับสวัสดีครับทุกคนบ้าง <laughs> ก็รู้สึกว่าชอบมากเลยที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโอปอไม่ว่าจะเป็นอุ๋ยแล้วก็อีกหลายๆช่องที่ผมเห็นแล้วอาจจะมาแนวเดียวกับเราก็ได้เพราะว่าผมเห็นแล้วรู้สึกว่าภูมิใจส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนแบบที่บอกกันแหละก็ถ้ามีโอกาสยินดีอยากเจอใหม่ถ้าอยากจะเดินทางด้วยกันก็รออยู่บอกไปแล้วนะเมื่อกี้ผมจะกลับไปส่งน้องแป้งถ้าเขามีเวลาเขาก็จะตามไปต้องให้เจ้าของช่องพูดดิ
ใช่ ค่ะ ไม่เป็นไรให้พี่เนี่ย
ช่องเรา
ยกช่องให้พี่แอนแน่เลยครับยกช่องให้เลยครับปิด
ยกให้
ถ้ามีเวลาโอปอก็ตามไปได้เพราะว่าเชียงตุงนี่คือถิ่นของน้องแป้งเขาไง
ยกช่องให้เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวให้ทุกคนรอชมละกันนะว่าโอปอ
แล้วก็ ว่า
รอลุ้นด้วยเนาะว่า
จะได้ไปบ้านน้องแป้งหรือเปล่า
นะไปเวลาสั้นๆเอาไปแค่เป็นแนวทางก่อนพอรู้ว่ามันมาไม่ยากมันมาง่ายเขาแล้วก็ไปจัดเต็มกันเองนะโอเคเนาะ
โอเคค่ะ ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกันครับไปแล้วมาแยกย้าย
พี่แน่ค่ะ ขอบคุณค่ะ